สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ กลับมาพบกับวิวอีกครั้งนะคะ ในทุกวันพุธที่วิวจะนำเอา เรื่องพระอภัยมณีเล่มนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่า conflict ของเรามาเต็มที่แล้ว เพราะว่าสินสมุทรเนี่ยไม่ยอมให้นางสุวรรณมาลีตามคู่หมั้นของตัวเองอย่างอุศเรนกลับเมืองไปค่ะ แต่ต้องการให้อยู่เป็นแม่อยู่เป็นเมียพระอภัยมณีนะคะ ดังนั้นถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะคะ หลังจากที่คราวที่แล้วผลประโยชน์ไม่ลงตัวค่ะ พระอภัยมณีกับศรีสุวรรณตัดสินใจเป็นคนกลางนะคะ แล้วปล่อยให้สินสมุทรกับอุศเรนเนี่ยมีการรบกันเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ อุศเรนเนี่ยเริ่มก่อนค่ะ อุศเรนกลับไปที่เรือของตัวเองนะคะ แล้วก็ไปจัดกองทัพเรือมาใหญ่โตนะคะ อย่าลืมว่าอุศเรนเนี่ยพากองทัพเรือมาด้วยใหญ่มากเพื่อตามหานางสุวรรณมาลีค่ะ ก็เกณฑ์มาหลายร้อยลำเลยนะคะ มาถึงก็จะมาล้อมเรือของสินสมุทรค่ะ แต่อย่าลืมว่าฝั่งสินสมุทรเนี่ยก็กองทัพใหญ่เหมือนกัน เพราะว่าเรือของโจรเนี่ยก็ไม่ได้มีลำเดียวนะคะ มีมาแบบพรึบพรับ มีเรือลูกน้อง มีเรืออะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดค่ะ ส่วนเรือของศรีสุวรรณในนี้ไม่ได้บอกนะคะว่าเรือของเมืองโรมาจักรที่ตามมาด้วยเนี่ยช่วยสินสมุทรหรือเปล่าค่ะ ดังนั้นสินสมุทรนะคะก็เลยเข้าไปรายงานนางสุวรรณมาลีค่ะ บอกว่านี่แหละตอนนี้นะที่ให้ออกไปเจรจานู่นนี่นั่น อ๋อเจรจาเสร็จแล้วจ้ารบจ้า แล้วพ่อไม่ช่วยอาไม่ช่วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะอย่าลืมว่าสินสมุทรนี่โกงแบบโกงสุดๆเลยนะ เพราะว่าหนึ่งคือตัวเองไม่ใช่ลูกมนุษย์ 100% ไงเป็นลูกครึ่งยักษ์นะคะ ดังนั้นพละกำลังอะไรโอ้โหโหดกว่าอุศเรนเยอะค่ะ ต่อให้อุศเรนจะเป็นฝรั่งคนลังกา มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะคะ แต่แค่นี้สินสมุทรก็โหดกว่าแล้วนะคะ ในเรื่องเพราะว่ามีทั้งเวทมนต์มีทั้งพละกำลังของยักษ์ ส่วนฝั่งไอ้พวกลูกน้องทั้งหลายก็เป็นโจรมาก่อนบุกปล้นมากี่เมืองต่อกี่เมืองแล้วนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอค่ะ สินสมุทรยังมีอาวุธลับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนที่ไปบอกแม่เนี่ยแม่ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะลูก แม้ว่าเขาจะปล่อยให้ลูกออกไปรบเอง แต่แม่จะไม่ปล่อยให้ลูกออกไปรบเอง เพราะว่าแม่เนี่ยถึงจะเป็นผู้หญิงก็ตาม แต่แม่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพวกตำรารบการศึกสงครามวางกลยุทธ์ต่างๆ เนื่องจากว่าเมืองของแม่เนี่ยไม่มีลูกชายแม่เป็นลูกสาวคนเดียว ดังนั้นท้าวศิลราชพ่อของนางสุวรรณมาลีเนี่ยสอนนางสุวรรณมาลีมาตั้งแต่เด็กค่ะว่าจะต้องออกรบอะไรยังไงนะคะ สุวรรณมาลีก็เลยจัดแจงแต่งตัวค่ะ ปลอมตัวเป็นผู้ชายนะคะ เอาผ้ารัดนมให้แบนๆหน่อยแล้วก็ออกไปช่วยสินสมุทรรบค่ะ ไปถึงนี่บูยับนะคะ สุวรรณมาลีก็วางแผนให้คล้ายๆกับสามก๊กเลยบอกว่าสินสมุทรจะต้องเอาเรือไปอยู่ตรงนั้นที่เป็นต้นลมนะ เพื่อที่ว่าเวลามีการจุดไฟใส่กันเนี่ย ต่อให้เขาพยายามจะยิงธนูไฟใส่เรา แต่ว่าลมมันก็จะพัดกลับไป เอากลับไปที่ฝั่งเขาเองอะไรต่างๆนะคะ รบไปรบมาโอเคแน่นอนแหละ ฝั่งสินสมุทรเชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์มากกว่า แต่ว่าก็จะมีปัญหานิดนึงคือ มีเรือน้อยกว่าไงคือมีพวกไพร่พลน้อยกว่านะคะก็เหมือนจะเสียเปรียบนิดๆสุวรรณมาลีก็บอกว่าเอางี้ลูกตามแผนการเดินหมากรุกที่ถูกต้องการวางกลยุทธ์ที่ถูกต้องลูกบุกไปเลยบุกไปทับหน้าเลยไปสู้กับอุสเรนตัวต่อตัวเลยนะส่วนการบัญชาการกองทัพเนี่ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแม่จัดการเองนะคะว่าแล้วนางสุวรรณมาลีซึ่งเป็นผู้หญิงที่แบบเก่งมากเทพมากอ่ะก็ลุกขึ้นมานะคะแล้วก็บัญชาการรบแบบอ้าวคนนี้ยิงอันนั้นยิงตรงนู้นยิงตรงนี้นะคะเรียกได้ว่ากองทัพอุสเรนนี่รวนเลยค่ะส่วนฝั่งอุสเรนเองเนี่ยก็เจอสินสมุทรนะคะกระโดดขึ้นเรือไปสู้รบด้วยและแน่นอนว่ามนุษย์กับลูกครึ่งยักษ์มันจะไปสู้กันได้ได้ยังไงใช่ไหมอุสเรนก็พ่ายแพ้ให้กับสินสมุทรนะคะถึงขั้นโดนสินสมุทรเนี่ยจับแล้วก็มัดได้ค่ะพอสินสมุทรจับอุสเรนมัดได้เท่านั้นแหละทั้งกองทัพเรือของอุสเรนนะคะก็ก้มลงกราบสินสมุทรหมดเลยประมาณว่ายอมแพ้แล้วจ้าอย่าฆ่าอุสเรนเลยเพราะนี่คือ Crown Prince คือแบบมกุฎราชกุมารของเมืองแบบฝรั่งอะนึกออกป่ะดังนั้นทุกคนยอมหมดนะคะฝั่งพระอภัยมณีกับศรีสุวรรณเห็นแบบนั้นเขาก็รีบลุกขึ้นมานะคะเพราะว่าสินสมุทรเนี่ยมัดอุสเรนแล้วก็หิ้วกลับเรือตัวเองละพระอภัยมณีกับศรีสุวรรณก็รีบวิ่งเข้าไปเลยพระอภัยมณีไปแก้มัดอุสเรนนะคะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวลูกปล่อยปล่อยพ่อขออย่าไปฆ่าเขาอย่าไปทำอะไรเขานะคะแล้วก็พยายามจะบอกอุสเรนว่านี่ไงพี่เตือนแล้วว่าลูกพี่มันไม่ใช่คนธรรมดาปล่อยมันไปเถอะนะน่าเห็นไหมก็เนี่ยลูกเขาไม่ยอมยกให้พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันก็ต้องให้รบให้เห็นนะตอนนี้แพ้แล้วก็คงผลก็เป็นอย่างนี้นางก็ไม่ยอมกลับไปก็คงทำอะไรไม่ได้นะคะซึ่งอุสเรนเนี่ยก็รู้สึกอายมากตอนนี้ไม่อยากคุยกับใครละก็เลยกลับเรือของตัวเองไปค่ะกลับไปนี่แบบกินเหล้าเมาเละตุ้มเป๊ะเลยนะคะส่วนฝั่งนางสุวรรณมาลีศรีสุวรรณสินสมุทรอะไรเนี่ยค่ะฝั่งนี้ก็ตกลงกันว่าแบบจะไปไหนดีจะไปอะไรยังไงก็มีการพยายามคุยกันว่าตอนนี้คงต้องกลับเมืองแล้วนะคะพระอภัยมณีค่ะก็พยายามจะหลอกล่อนางสุวรรณมาลีประมาณว่านี่ไงก็ไปเมืองรัตนากับพี่ก่อนไหมคือกะว่าจะพากลับเมืองตัวเองแล้วก็จับนางสุวรรณมาลีแต่งงานแล้วตัวเองก็จะได้ไปแบบดีๆ love ๆกับพ่อแม่เหมือนเดิมแล้วก็ได้ลูกสะใภ้กลับมาด้วยมีลูกกลับมาด้วยพ่อแม่น่าจะ happy กลับมาอยู่อย่างมีความสุขด้วยกันนะคะแต่นางสุวรรณมาลีค่ะยืนยันนะคะบอกว่าไม่ได้ยังไงก็ต้องกลับเมืองผลึกเพราะว่านี่เราไปก่อศึกสงครามกับเมืองลังกามาแล้วแล้วเดี๋ยวแน่นอนว่าเมืองลังกาก็จะต้องมาตีเมืองผลึกแล้วตอนนี้เมืองผลึกเหลือใครเหลือแม่ฉันคนเดียวแก่ๆอยู่จะไปรอดได้ยังไงยังไงก็ต้องไปเมืองผลึกนะคะดังนั้นกองเรือทั้งหมดของสินสมุทรสุวรรณมาลีพระอภัยมณีศรีสุวรรณนะคะก็เลยมุ่งตรงกลับไปที่เมืองผลึกค่ะซึ่งก็ไม่ได้แปลว่ากลับไปได้แบบชิวๆนะคะเพราะว่าฝั่งอุสเรนค่ะกินเหล้าเข้าไปเมาไม้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้อถึงฉันจะพลาดพลั้งไปแล้วรอบแรกแต่ฉันไม่ยอมหรอกตอนนี้ฉันจะต้องแก้แค้นไอ้ลูกเล็กเด็กแดงคนแค่นี้ฉันจะไปแพ้มันได้ยังไงนะคะคือตอนนี้เรือมันเป็นเรือใบนึกออกปะเรือของฝั่งสินสมุทรวิ่งอยู่ข้างหน้าเรือของอุสเรนวิ่งอยู่ข้างหลังแปลว่าลมอ่ะมันมาจากฝั่งอุสเรนวิ่งไปที่สินสมุทรมันน่าจะชิวมากๆดังนั้นอุสเรนก็เลยสั่งให้กองทัพเรือของตัวเองนะคะวิ่งตามค่ะ วิ่งตามไปตามไปแล้วก็ตั้งใจจะจุดไฟเผากองเรือของสินสมุทรศรีสุวรรณพระอภัยมณีสุวรรณมาลีเนี่ยแหละค่ะพอตั้งใจจะจุดไฟเผาก็มีการแบบเปิดยิงนะคะซึ่งคราวนี้พระอภัยมณีกับศรีสุวรรณไม่จำเป็นต้องอยู่เฉยๆแล้วนึกออกปะดังนั้นทั้ง4คนนะคะก็ลุกขึ้นมาช่วยกันบัญชาการรบอะไรใหญ่โตแล้วก็โต้กลับจนอุศเรนเนี่ยแพ้กระจุยกระจายถึงขนาดที่ว่าโดนยิงขาหักไปเลยค่ะซึ่งพออุศเรนโดนยิงขาหักไปแล้วเนี่ยก็ต้องจำเป็นต้องยอมแพ้นะคะเพราะว่าฝั่งกองเรือของพวกสินสมุทรเนี่ยยังเหลืออีกประมาณ500ลำค่ะในขณะที่อุศเรนเนี่ยแพ้ยับถึงขนาดที่ว่าคราวนี้เหลือเรืออยู่แบบ30ลำเท่านั้นน่ะตัวเองตอนแรกดื้อนะคะจะไปสู้ต่อแต่ว่าพวกคนรอบๆก็บอกว่าพอแล้วอุศเรนอย่าไปสู้เลยจะไปสู้ได้ยังไงตอนนี้จะไปสู้ชิงนางกลับมาจะไปชิงกลับมาทำไมในเมื่อตอนนี้มันชัดแล้วว่านางรักพระอภัยมณีป่านนี้เขาได้กันไปถึงไหนแล้วไอ้เด็กมันก็บอกเองว่านี่แม่นี่พ่อเท่านั้นยังไม่พอนะตอนที่อุศเรนแพ้นางสุวรรณมาลีก็ออกมาปรากฏตัวนะคะแล้วก็เป็นคนพูดเองว่าอ๋อฉันเป็นคนบัญชาการรบเองนั่นแหละก่อนที่จะหนีกลับห้องไปนะคะดังนั้นอุศเรนตัดใจเถอะนางผู้หญิงมันชั่วมันมีคนอื่นไปแล้วนะคะดังนั้นค่ะอุศเรนก็เลยยอมตัดใจนะคะแล้วก็ตัดสินใจเดินทางกลับเมืองค่ะกะว่าไปรักษาตัวให้หายแล้วเดี๋ยวจะยกทัพใหญ่นะคะมาบุกเมืองผลึกค่ะส่วนฝั่งกองเรือของสินสมุทรเนี่ยก็ค่อยๆเดินทางกลับไปที่เมืองผลึกนะคะซึ่งระหว่างทางที่เดินทางกลับไปเนี่ยแน่นอนตอนนี้ทางสะดวกแล้วใช่ไหมพระอภัยมณีก็ต้องมีความพยายามจะจีบนางสุวรรณมาลีตลอดทางค่ะเพราะว่าก็นางไม่มีคู่มั่นแล้วนี่ตอนนี้ก็เสร็จโจรสิจ๊ะพระอภัยมณีก็พยายามจะแบบส่งเพลงยาวมาอะไรต่างๆพยายามให้สินสมุทรเนี่ยถือหนังสือไปให้สุวรรณมาลีนะคะส่วนสุวรรณมาลีแน่นอนว่างอนเต็มอัตราค่ะแล้วก็ต้องเล่นตัวด้วยเพราะว่าแบบยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้อะไรฉันไม่ยอมฉันเป็นเจ้าหญิงนะคะสุวรรณมาลีก็แบบว่าไม่ได้นี่สินสมุทรจะมาทำแบบนี้ไม่ได้จะมาเข้าข้างพ่อไม่ได้นี่จำไม่ได้หรอพ่อเจ้าเนี่ยเป็นคนบอกให้แม่เนี่ยกลับไปกับอุศเรนมิเอาอะไม่สนใจฉันเป็นแม่เธอฉันไม่ได้อยากเป็นเมียพ่อเธอซะหน่อยนะคะคือตั้งใจจะรับแค่ลูกบุญธรรมไม่ได้อยากได้พ่อมาด้วยนะดังนั้นสุวรรณมาลีก็เล่นตัวไปต่างๆนานาพระอภัยมณีก็พยายามจะหลอกล่อด้วยวิธีนั้นวิธีนี้พยายามจะแบบเข้าห้องไปจีบสุวรรณมาลีแต่ว่าสุวรรณมาลีก็เอาสินสมุทรไว้กับตัวตลอดเวลาพระอภัยมณีก็ทำอะไรไม่ได้นะคะจนกระทั่งในที่สุดค่ะพระอภัยมณีก็เลยตัดสินใจสร้างแผนขึ้นมานะคะบอกสินสมุทรบอกว่าวันนี้ไปหาแม่เสร็จแล้วนะรีบกลับมาหาพ่อนะมานอนกับพ่อคืนนึงนะคะซึ่งพอสินสมุทรไปหาสุวรรณมาลีเสร็จปุ๊บก็ไปบอกสุวรรณมาลีว่าเดี๋ยวต้องกลับไปหาพ่อละสุวรรณมาลีก็รู้แล้วว่าอันนี้แปลว่าพระอภัยมณีกำลังจะเริ่มมีแผนอะไรสักอย่างละถ้าสมมติว่าลูกกลับไปหาพ่อนะเอาของไปวางปุ๊บแล้วรีบกลับมาเดี๋ยวนี้อย่าไปอยู่กับพ่อนะคะสินสมุทรก็เชื่อสุวรรณมาลีค่ะก็กลับไปหาพระอภัยมณีแล้วก็ตั้งใจว่ากำลังจะกลับมาหาสุวรรณมาลีแต่พระอภัยมณีรู้เหมือนกันคือสองฝั่งนี้เขามีการแบบวางแผนกันนึกออกป่ะพระอภัยมณีก็รู้ว่าสุวรรณมาลีรู้ก็เลยตั้งใจจะหลอกสินสมุทรต่อประมาณว่าไม่ต้องอยู่กับพ่อหรอกแต่เหมือนเอ๊ะเหมือนอาน่ะอาศรีสุวรรณน่ะที่อยู่เรือตรงนู้นน่ะไกลๆนั่นน่ะเรียกลูกนะลูกไปหาอาซิสินสมุทรก็ไม่รู้เรื่องก็เป็นเด็กไงก็วิ่งแจ้นไปหาอานะคะก็ไปถามศรีสุวรรณว่าแบบมีอะไรเหรอครับพระเจ้าอาเรียกข้ามาทำไมซึ่งศรีสุวรรณน่ะเป็นคนเจ้าเล่ห์แล้วก็รู้ใจพี่อยู่แล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อ พระอภัยมณีเนี่ยวางแผนไว้ชัดๆตั้งใจจะให้หลานมาอยู่กับฉันเดี๋ยวเขาจะไปจูจีกับเมียเขาคือตอนนี้ศรีสุวรรณก็มีความแบบ จีบกันอยู่นี่หว่าอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็แบบอมยิ้มอยู่ในใจก็เลยแบบว่าหลอกล่อสินสมุทรไปมาค่ะประมาณว่าอ๋ออาเรียกมาไม่มีอะไรหรอกจะมาถามเจ้าว่าแม่ผีเสื้อหน้าตาเป็นยังไงหรอเล่าให้อาฟังหน่อยซึ่งสินสมุทรเป็นเด็กอะก็โดนหลอกก็แบบโอ้ยแม่ผีเสื้อนะหน้าตาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็คือเมาส์เมาส์เมาส์ไปใหญ่โตเลยนะคะตัดภาพไปที่ฝั่งพระอภัยมณีรู้แล้วว่าทางสะดวกก็แต่งตัวแบบหล่อเชียวแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มตัวเพราะตอนนี้สึกแล้วใช่ป่ะสึกตั้งแต่ตอนฆ่านางผีเสื้อสมุทรแล้วอะแล้วก็แบบประพรมน้ำหอมเต็มตัวนะคะไปที่ห้องนางสุวรรณมาลีค่ะส่วนนางสุวรรณมาลีต้องบอกว่านางไม่ได้โง่ค่ะนางรู้อยู่แล้วว่าเอาและสินสมุทรไม่กลับมาแปลว่าอีกเดี๋ยวเนี่ยพระอภัยมาแน่ๆนะคะดังนั้นนางเนี่ยปลอมตัวเป็นผู้ชายได้อยู่แล้วตั้งแต่ตอนรบแล้วใช่ไหมนางก็เลยปลอมตัวเป็นผู้ชายค่ะรีบปลอมตัวเป็นผู้ชายเลยนะแล้วก็เอาหมอนนะคะใบใหญ่ๆมาวางบนเตียงของตัวเองเอาสบายของตัวเองที่เป็นสบายผู้หญิงอะคลุมเอาไว้แล้วก็เอาผ้าห่มคลุมไว้อีกทีหนึ่งเสร็จแล้วก็บอกให้นักดนตรีนะคะอ่ะมาเล่นแล้วก็เล่นเหมือนกล่อมให้ตัวเองนอนอะแล้วตัวเองก็หนีออกไปจากห้องค่ะไปแบบไปซ่อนตัวอยู่ตรงตามตรงนั้นตรงนี้ของเรือแกล้งทำเป็นคนเรือทั่วไปนะคะซึ่งพระอภัยมณีก็รีบมาที่ห้องของนางสุวรรณมาลีค่ะเข้าไปถึงก็แบบโอ้โหสร้างบรรยากาศซะด้วยเปิดเพลงอะไรเนี่ยคือเพลงที่นางสุวรรณมาลีสั่งให้นักดนตรีเล่นคือเพลงที่ใช้ตอนที่อีเหนาอะเข้าถ้ำไปหาบุษบาคือตอนที่แบบพระเอกกับนางเอกอีกเรื่องนึงเขาเจอกันทุกคนคือแบบว่าเพลงโรแมนติกมากก็เป็นแบบเป็นช็อตที่พระเอกเข้าถ้ำไปหานางเอกจะแบบอะไรกันครั้งแรกนี่แหละค่ะพระอภัยมณีก็แบบโอ้มุดได้มุดได้อ๋อนั่นอยู่บนเตียงนอนคลุมโปงเชียร์ไหนจับตัวหน่อยอุ๊ยนิ่มจังเลยทำไมตัวนิ่มขนาดนี้กรีดกราดกรีดกราดนะคะแต่เอ๊ะมันนิ่มเกินไปเปิดมาแบบอ้าวหมอน หมอนนี่คืออะไรเอาหมอนมาวางไว้แทนตัวฉลาดนักนะสุวรรณมาลีเท่านี้ยังไม่พอไอ้เพลงนี้คือแซวฉันใช่ไหมคือแซะฉันว่าแบบฉันมาแล้วไม่เจอไม่เหมือนอีเหนาที่แบบเขาได้ที่แบบคือสุวรรณมาลีกัดพระอภัยมณีแหลกจนพระอภัยมณีแบบอายหน้าม้านนะคะแต่พระอภัยมณีก็ไม่ใช่อายแล้วกลับไปมือเปล่านะพระอภัยมณีก็แบบมองซ้ายมองขวาแล้วก็แบบ จำได้ใช่ไหมที่วิวเล่าไปตอนศรีสุวรรณจีบเมียคือในเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยใครได้สบายของผู้หญิงไปคือเหมือนแบบว่าเป็นคู่รัก love ๆกันอะคือผู้ชายจะต้องอยากได้สบายของผู้หญิงเพราะว่าสบายอะมันจะต้องแบบอบร่ำอบน้ำหอมอะไรต่างๆแล้วมันกลิ่นเหมือนตัวผู้หญิงไงดังนั้นพระอภัยมณีก็เลยไหนๆมาแล้วไม่มือเปล่าขโมยสบายสุวรรณมาลีนะคะแล้วก็เอากลับห้องไปเลยค่ะแต่ว่าตัวเองเนี่ยเอากลับห้องไปแล้วก็แบบสุวรรณมาลีหายไปไหนสุวรรณมาลีหายไปไหนก็วิ่งหารอบเรือนะคะหายังไงก็หาไม่เจอจนสุดท้ายก็เลยต้องยอมค่ะวิ่งไปที่ห้องของศรีสุวรรณไปตามหาว่าแบบนี่ลูกลูกรู้ไหมว่าแม่อยู่ที่ไหนนะคะซึ่งก็ทำให้สินสมุทรโวยวายขึ้นมาประมาณว่านี่เดี๋ยวอะไรเนี่ยพ่อจะไปเข้าห้องแม่ได้ยังไงอะไรเงี้ยโวยวายขึ้นมาฝั่งศรีสุวรรณก็มีความแบบแซะสินสมุทรกลับประมาณว่าแหม ก็ตอนนั้นบอกว่าเป็นแม่เป็นพ่อเขาเป็นผัวเมียกันแล้วจะไปห้ามทำไมนะคะเพราะว่าจำได้ใช่ไหมว่าตอนไปที่เมืองโรมาจักรสินสมุทรกับสุวรรณมาลีโกหกกันไว้ว่าสุวรรณมาลีเป็นเมียพระอภัยมณีจำได้ใช่ไหมคะสินสมุทรก็แบบไม่สนใจเลยละตอนนี้แม่หายก็วิ่งกลับมาที่ห้องเพราะว่ารู้แล้วว่าพ่อเนี่ยไปเข้าห้องแม่นะคะก็วิ่งไปหาแม่ที่ห้องก็หาไม่เจอค่ะจนกระทั่งสุดท้ายพระอภัยมณีถอดใจนะคะก็เลยกลับห้องตัวเองไปนางสุวรรณมาลีถึงยอมออกมาค่ะแล้วก็มาเฉลยกับสินสมุทรว่าแม่ปลอมตัวจ้าหลบอยู่แถวนี้จ้าชิลลูกมาเรากลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะซึ่งหลังจากจบตอนนี้นะคะในเรื่องก็รวบรัดตัดความค่ะบอกว่าก็เอาอย่างนี้แหละมันก็เดินทางไปอีกเดือนเศษไม่ต้องไปเล่าอะไรเยอะแยะแล้วซึ่งตรงนี้เขาเขียนไว้แบบนี้จริงๆนะคือเป็นมุกของสุนทรภู่บอกว่าไม่อยากเล่ายาวไป1เดือนคือมันยาวไปนะคะและแล้วนะคะในที่สุดระหว่าง1เดือนนี้พระอภัยก็จีบนางสุวรรณมาลีไม่สำเร็จนะไม่สามารถเข้าห้องนางสุวรรณมาลีได้สำเร็จแต่ว่า1เดือนผ่านไปกองเรือก็เดินทางมาถึงเมืองผลึกในที่สุดค่ะแล้วก็มีการแจ้งเข้าไปที่แม่ของนางสุวรรณมาลีนะคะว่าตอนนี้ลูกสาวกลับมาที่เมืองแล้วค่ะอย่างไรก็ตามนะคะวิวคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่สัปดาห์หน้านะคะว่าเมื่อกลับมาถึงเมืองผลึกแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงอุศเรนจะยอมพ่ายแพ้ให้กับความขายหน้าครั้งนี้หรือเปล่านะคะแล้วนางสุวรรณมาลีกับพระอภัยมณีจะได้กันอีท่าไหนอะไรยังไงเดี๋ยวติดตามกันได้ที่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะแม่ต้องบอกว่านางสุวรรณมาลีนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่เก่งมากๆในวรรณคดีไทยนะคะถึงขนาดที่วิวแบบยอมรับเลยอะคือเก่งระดับนี้นี่อีกคนที่เก่งระดับนี้น่าจะเป็นแบบเลเวลแก้วหน้าม้าแล้วอะแต่ว่านางสุวรรณมาลีคือสวยด้วยนะคือสุดอะค่ะคือวางแผนรบก็เป็นฉลาดก็ฉลาดเรียกได้ว่าเอาตัวรอดว่าอย่างนั้นเถอะแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นว่านางสุวรรณมาลีเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะจนจบเรื่องก็เก่งแบบ คนนี้สุดจริงๆค่ะต้องบอกว่าวรรณกรรมเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชายเพราะเราจะเห็นว่าสุวรรณมาลีเก่งมากในขณะที่พระอภัยมณีนี่แบบไม่ได้เรื่องอ่อนเดี๋ยวออกไปรบไปอะไรก็แบบโอ้ไม่ได้เรื่องนะคะเดี๋ยวรอดูกันได้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ